จบแล้วมนต์รักข้าวหลาม แม่หมีพูห์ลั่น กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับ คุยกับ แม็ก Studio ครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงครับนะครับ ยังอยู่ในประเด็นร้อนๆนะครับ เกี่ยวกับแม่ฮักมหาภัย พี่จอจอไดบ่หูนะครับพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำอิริยาบถต่างๆ ผมเชื่อว่าถ้าเป็น เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องรู้จักแม่ฮักคนนี้ครับ อิริยาบถนะครับ สิ่งที่ผมนำเสนอมื้อนี้นะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่ได้ขึ้นว่าเป็นแม่ฮักนะครับ ที่มีความฮักความแพงอีหลามาแต่ต้นนั่นก็คือแม่หมีพูห์ครับนะครับ สิ่งที่เพิ่นเจอมาตลอดนะครับ สิ่งที่เพิ่นฮู้แต่เพิ่นบ่เว้าเพิ่นเลือกที่จะเก็บไว้และก็เงียบนะครับ เพิ่นบ่เคยไปบอกไผเพิ่นบ่เคยไปเว้าร้ายให้ใครเพิ่นรอเวลานะครับ ให้สิ่งที่ความเป็นจริงมันปรากฏเองครับ หลังจากเพิ่นได้มีการพูดจาพูดคุยเปิดอกกันกับพ่ออาชิตะเว้าเรื่องเล่าสาเหตุ และก็ต้นตอที่มาที่ไปนะครับได้ตอนที่เพิ่นโดนช่องช่องหนึ่งออกมาแฉเรื่องเสือเรื่องอิหยังก็ตามแต่นะครับ ซึ่งประเด็นนั้นเพิ่นได้เคลียร์ไปเรียบร้อย และเพิ่นก็เปิดใจกับพ่ออาชิตะเป็นที่เรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำจวบจนเขาได้เห็นกลุ่มก้อนหนึ่งพ่อแม่พี่น้องคงที่เคยเห็นผมเคยเฮ็ดคลิปนะครับ แล้วก็นำเสนอสอดคล้องกับพ่ออาชิตะนะครับ โดยอ้างอิงข้อมูลจากพ่ออาชิตะเพิ่นนะครับ มันมีกลุ่มก้อนนี่แหละครับ หลังจากไม่ได้ดังใจหาผลประโยชน์จากอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งบ่ได้นะครับก็หันไปสนับสนุนศิลปินน้องใหม่ท่านอื่น โดยสร้างประเด็นสร้างเงื่อนไขสร้างอวตารกลุ่มก้อนต่างๆ มาปะทะมาสร้างประเด็นสร้างความแตกแยกให้ระหว่าง เอฟ ซี นะครับ เรื่องนี้ภาพจริงมันปรากฏล่ะครับพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำแม้กระทั่ง การที่พ่ออาชิตะเคยโพสต์เตือนในชุมชนเพิ่นมือเก้าวันที่ผ่านมานะครับอย่างที่ผมขึ้นให้มึงนี่แหละครับผลประโยชน์เข้าตาถึงเวลาของพวกมึงแล้วนะบอกให้ปรับปรุงแก้ไขยังถามกลับแก้ไขยังไงทำอะไรรู้แก่ใจหาผลประโยชน์จากคนที่เขาหักลูกๆหมอลองหมอลำเดรัจฉานสันดานต่ำอ้างว่าเจ้าของวงรับรู้ถึงเวลาแล้ว สีบอฝ่าวนี้กายว่าคอยเดอร์บอกแล้วจะไม่มีที่ยืน นี่คือการโพสต์เตือนของพ่ออาชิตะในหลายๆมือที่ผ่านมานะครับแต่คนคนนี้ยังบ่หยุดพฤติกรรม นะครับ จนแม่หมีผู้เพิ่นได้ว่าก็คิดว่าเขาสิหยุดแล้วเขาจะเลิกพฤติกรรมแบบนี้แล้ว บ่น่าเชื่อเลยว่ามื้อนี้ความจริงมันปรากฏ นะครับเขาก็ยังไปเฮ็ดศิลปินกับคนอื่นนะครับศิลปินท่านอื่นนะครับ อย่างที่เฮาฮู้ครับพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ โตอีหลาน้อยอุ้งอิงนะครับเป็นที่น่ายินดีครับเฮามีทีมหลังบ้านนะครับเฮามีพ่อฮักแม่ฮักที่มีคุณภาพที่ฮักอีหลาด้วยความ จริงใจ และก็บริสุทธิ์ใจบ่แสวงหาผลประโยชน์มาเป็นเกาะผนังทองแดงในการที่จะปกป้องคนเหล่านี้ล่ะครับกลุ่มก้อนเหล่านี้ล่ะครับที่จะมาแสวงหาผลประโยชน์ จากโตศิลปินครับ ไม่ว่าทางใดหรือทางหนึ่งนะครับพ่อพี่น้องอย่างที่ผู้จัดการเมื่อเดียวเพิ่นได้ไปแจ้งความนั่นแหละครับขอหาอิหยังเฮากะ รอเพิ่นชี้แจงอีกเทื่อนึงครับถือว่าเป็นความลับของเพิ่นของผู้บริหารเพิ่นอันกับปล่อยเพิ่นดำเนินการไปแต่สิ่งที่เฮาที่เป็น เอฟ ซี เรารับรู้กันมาตลอดครับม่นลักข้าวหลามเน่าครับพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำใครเป็นคนชักจูงใครเป็นคนพามาให้ฮู้จักกลุ่มก้อนนะครับด้านหลังเวที พ่อแม่พี่น้องไปย้อนเบิ่งคลิปที่เห็นแม่ฮักคนนี้ อยู่หลังเวทีตลอดเวลาฉะนั้น นะครับก็แปลกใจที่ผู้จัดการมาเดียวเพิ่นเคยเราเอ้ยเพิ่นโพสต์นะครับเพิ่นโพสต์บอกว่าเราก็เคยเห็นหน้ากันอยู่นะพี่ นี่ล่ะครับพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเมื่อนี้แม่หมีผู้เพิ่นบอกว่าฟ้ามีตา กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอฉันเชื่อและภาวนาแบบนั้นมาตลอด สิ่งที่เพิ่นโดนใส่ร้ายป้ายสีจากกลุ่มก้อน แม่หักกลุ่มนี้นะครับซึ่งจับมือกันกับคนคนหนึ่งแหละครับพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำในการที่จะมาเล่นหรือใส่ร้ายป้ายสี แม่หมีผู้ ซึ่ง พ่อแม่หมีผู้เพิ่นตอบโต้เพิ่นอธิบายได้ชัดเจนจะแจ้ง สิ่งที่ได้รับสิ่งที่เพื่อนโดนเสียหายไปแล้วในการไลฟ์สดเอียงก็ตามแต่ได้รับแค่คำขอโทษครับ เพื่อนเป็นคนใจสปอร์ตครับ เพื่อนเป็นคนที่ให้อภัยคนครับสำหรับแม่หมีพูห์และเรื่องนี้ เพิ่นก็บอกอยู่คำเดียวครับ อโหสิกรรมให้ แต่ว่ากฎ หรือ กฎแห่งกรรมหรือตัวบทกฎหมายคุณต้องไปรับเอาเองเพราะสิ่งที่คุณทำคุณไม่เคยหยุดคุณยังมาแสวงหาผลประโยชน์กับโตศิลปินอยู่โดยคำอ้างว่าพ่อฮักแม่ฮักนี่แหละครับ ทำเป็นซื้อข้าวซื้อของไปเลี้ยงหลังเวที นะครับ เปนักๆครับแต่สุดท้ายก็หากินแบบนี้นี่แหละครับพ่อพี่น้องความจริงวันหนึ่งมันปรากฏครับ ใครทำอย่างไร ก็ต้องได้รับผลกรรมแบบนั้น นะครับฉะนั้นแล้ว อย่างที่แม่หมีพูห์เพิ่นบอกครับกฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ ฉันเชื่อและภาวนาแบบนั้นมาตลอด เมื่อนี้ฟ้าเปิดแล้วครับสิ่งที่แม่หมีพูห์เพิ่นอึดอัดเพิ่นอัดอั้นตันใจและเพิ่นเลือกที่จะเงียบมาตลอดบ่ตอบโต้ไผบ่อยไม่ใส่ร้ายใส่ความใคร เพิ่นล่อให้ความจริงมันเปิดเผยออกมาเองครับ เตือนแล้วก็บ่ฟัง บอกแล้วก็บ่ฟัง สุดท้าย มันก็เป็นเรื่องจนได้ครับ ระบบกระบวนการเข้าสู่ ระบบกฎหมายเต็มที่แล้ว นะครับฉะนั้นแล้วสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณ ไปเฮ็ดกระทบจิตใจลูกหลานศิลปินเขาคุณต้องได้รับผลกรรมนั้น นะครับอย่างที่ผู้จัดการมันเดียวมาเดียวบอกครับ พี่จะบินไปไสบ่ได้แล้ว นะครับ บินบ่ได้มีทางเดียวครับมุดลงดินครับ ครับใครทำอะไรก็ได้รับผลกรรมแบบนั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำผมก็เลยมาฉายภาพเก่าๆผมคิดว่าพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำคงจะรู้จักแม่ฮักคนนี้ดีแล้วครับถ้าผู้ใดเคยไปสัมผัสบรรยากาศหลังฮ้านเวทีในอดีตนะครับพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เห็นตัวตนนี่ชัดเจนเขาหรอครับดีนะครับ ที่ เขามีทีมหลังบ้านที่แข็งแกร่งภายใต้การนำของพ่ออาชิตะ แม่ฮักบุรีรัมย์พ่อลุงหรือหลายๆคนนะครับที่คอย support และคอยเป็น เกราะป้องกันให้อีหลาหน่อยอุ้งอิงครับ แววๆนะครับ ผมได้ยินมานะครับอันนี้จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า ได้ยินข่าวว่าอีหลาหน่อยอุ้งอิงเวลาเจอแม่ฮักคนนี้อีหลาหน่อยสิตกใจทุกครั้ง นี่แหละครับผมได้ยินมานะครับไม่ยืนยันจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ การนำเสนอพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำแบบนี้แหละครับกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอครับถ้ามาคอนเทนต์ผมชื่นชอบคอนเทนต์ผมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ครับสำหรับคนที่ยังบ่ได้กดติดตามเนาะที่สำคัญครับกดกระดิ่งตามแจ้งเตือนไว้ครับเพื่อที่ท่านจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ